แกคือคนเราแม่งสามารถอิ่มความสุขจนไม่ต้องกินไม่ต้องนอนได้ อันนี้ confirm วันนี้ คือเมื่อคืนไม่ได้นอนเรียกว่านอนน้อยมากสองชั่วโมงนิดๆและลุกมาไปงานเช้าต่อตื่นแบบตีสี่ไม่ใช่ตีสามครึ่ง ตื่นมาอาบน้ำออกจากห้องตีห้าครึ่ง ไปต่อและกินน้ำเต้าหู้เมื่อเช้า น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง กับฟองเต้าหู้แค่นั้น แล้วไม่กินอะไรอีกเลย มันอิ่มความสุขแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะจ๊ะ ฉันก็คือแกถุงเขาดีนี่ ถุงเขาเลิศมากนะนี่จุของมากนี่ หยิบอันนี้ออกมา เมื่อเช้าเอาถุงนี้มา จะเล่าให้ฟังว่า ดูสิของอยู่ในนี้ เล่าให้ฟังว่าฉันนะไม่ได้มาเปล่าๆปรีๆนะ ฉันห่อข้าวมาเมื่อเช้า <laughs> มียาดมยาดม มียาดมยาดมด้วยเผื่อเป็นลมท่ามกลางผู้คนใช่ไหม ฉันละห่อข้าวมานี่ ข้าวเหนียวไก่ กะจะมากินตอนเที่ยงเนี่ย เหนียวไก่ อันนี้ข้าวเหนียว เหนียวห้าบาทหนึ่งดอทซื้อไว้เมื่อคืน เออ แล้วก็ จะเอาไว้กินตอนเที่ยง แต่ปรากฏว่า มันติดพันไง ก็เลยไม่ได้กินเนี่ย เดี๋ยวจะกิน แล้วเมื่อกี้แวะซื้อซาลาเปา อุ้ยมองไม่เห็นใช่ปะ อยากเห็นปะล่ะ เออ อ่ะ เมื่อกี้แวะซื้อซาลาเปา นี่ ซาลาเปาทับหลี ทับหลีนะจ๊ะ ไม่ใช่หลีหูนี่ บรอไส้เห็ด น่ากินมาก คือซาลาเปายี่ห้อเนี่ย ชอบกินไส้เห็ดมาก เคยกินแล้วมันอร่อยอ่ะ มันแบบ มันเลิศอ่ะ สิบห้าบาทเองนะเพื่อน แต่ กระดาษกินไม่ได้เนาะ กระดาษคือกินไม่ได้ ไม่เลิศ เมื่อกี้กินไปแล้วลูกหนึ่งแล้ว กินกระดาษไปแล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นรอออกก่อน เมื่อกี้เดินไปกินไปไง เดี๋ยวกินไก่อ่ะไม่เห็นอีก ไม่เห็นอีกคุณแม่ โอ้ย คุณแม่ คุณแม่ก็อย่าเชิดเกิน คุณแม่ก็ก้มลงมาหน่อย เออ แล้วก็เชิดสี่เชิดห้าเกินอะไรไหม เออ อะไรไม่รู้ อ๋อ จะโชว์ให้ดูว่าวิวตรงนี้คือ จ๊ะ นกพิราบนะจ๊ะ สโมเนลล่านะจ๊ะ นี่ แล้วก็ บึงน้ำเขาเรียกว่าอะไร บึงน้ำจตุจักร เออ บึงน้ำจตุจักรสวยนะคะ นี่ มีนกพิราบให้ดู พักผ่อนหย่อนใจ ให้น้องทำการแสดงแสดง นี่ โชว์ผาดโผนหนึ่ง เออ โชว์ฝูงบินต่ำ นี่ฝูงบินต่ำหนึ่ง นี่ฝูงบินขับไล่สองนะคะ โชว์ไก่ โชว์นก คือโชว์ โชว์ในลักษณะของ ของ โชว์กลุ่มนะคะ โชว์เป็นหมู่คณะ อ่า ทีนี้ล่ะ คุณแม่ โอ้โห พอบอกให้ก้มก็ก้มซะ เอาเอาทำมันดีๆนะ อ่ะอ่ะไหนๆก็มีไว้ซื้อฟงซื้อฟรีใช้ให้มันคุ้มหน่อยสิ เราเห็นปะนะโอ้ยนี่นะคะที่นั่งของเราหนึ่งบล็อกเพราะว่ากางเกงเราเป็นสีขาวอุ้ยมันเปื้อนนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตก มันหมัดหมาดเกิน อ่ะ กินอาหารที่เอามา แล้วนี้เอ่ยเอามาทำอะไรก่อน ไม่ใช่ เอามาใช้เมื่อเช้าอย่างนี้ค่ะ ยกโคนจะยกไปไหนอีกคะหนูเย็นแล้วค่ะ กลับห้องเนาะไม่ต้องยกไปไหนละนะ กินไก่ทอดหน่อย แกแต่มันอิ่มความสุขจริงๆนะ มันกินไม่ลง มันเป็น feel แบบอิ่มไปเองโดยอัตโนมัติ เป็น feel นั้น แล้วจะบอกว่าของกิน support เยอะมาก บ้านน้ำบ้านดินน้ำลมไฟเอางี้ แต่บ้านน้ำมาของกินเขาเลิศเขาเน้นไปทางหนักไปทางของกินนะ บ้านน้ำนี่เขาจะหนักไปทางของกิน บ้านลมนี่เขาจะหนักไปทางมาสคอต หนักไปทางเขาเต้นเต้นเยอะเยอะเฮ้ยคือหนักไปทางมาสคอตเลยนะเดี๋ยว recap ให้ฟังแล้วกันนะบ้านลม บ้านลมนี่หนักไปทางมาสคอต เป็นสาย entertain อ่าสาย entertain สายคือ main เขาจะเป็นแบบว่าใส่แบบใส่ย่อใส่ใจ feel นั้น feel แบบชอบความ entertain อ่ะเออทีนี้ บ้านน้ำบ้านน้ำจัดของกินมาจ้ะช่ำๆของกินฉ่ำได้ค่ะมีน้ำพริกปลาสลิดคืออยู่ที่ไหนก็ขายได้เอางี้ เพราะทุกที่ เพราะทุกที่มีแต่แกรน เพราะทุกที่มีน้ำพริกปลาสลิดปังมาก ไม่ลืมนะคะ วันนี้บอสนวัตมาด้วย บอสนวัตไม่ลืมที่จะนะคะ ไม่ลืมที่จะ represent น้ำพริกของดีของ Miss Grand มา support ใน food support ด้วย มันเลิศมันปังอยู่แล้ว ถัดไปหน่อย บ้านน้องลูกไฟ บ้านน้องไฟ บ้านน้องลูกไฟวันนี้ อบอุ่นมาก มากันอย่างหนาแน่นคับคั่งและ เขามีรวมพลกันด้วยนะจ๊ะ หลังงานจบเขารวมพล อบอุ่นมาก น้องน้ำหนึ่งเนยคือแบบรวมตัวกันอย่างอบอุ่นน่ารักมาก บ้านนี้ก็มา บ้านนั้นอะตังทั้งนั้นเลยตังแบบฉันเห็นตังเยอะเลย บ้านบ้านปีนเบกกี้ บ้านฟินเบกกี้ ตังเยอะ อ่ะ บ้านพี่ดินมั่ง บ้านพี่ดินน่ารักมากบ้านพี่ดินเนี่ยอาจจะเล็กๆแต่อบอุ่นนะทุกคนคือแฟนๆเนี่ยเขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันไม่ได้มาอะไรเงี้ย อันนี้เราเข้าใจ แต่อบอุ่นมาก มี wristband มีที่คั่นหนังสือและมียากันยุงให้ เพราะว่าคอนเซปต์คือชาวสวน ชาวสวนต้องปลูกพืชผักพืชไร่ไม่ใช่พืชสวนและนี่มีอะไรอย่างหนึ่งน่ารักมาก บ้านพี่ดินน่ารักมากพี่ดินน้องโรสนี่ อืม ฉันโดดคว้าอันนี้มาก่อนเลยน่ารักมากเลย เพราะว่า ต้นอ่อนแห่งความรักจะงอกออกมาจากดินแกเข้าใจไหม ต้นไอ้เหี้ยแล้วกล้อง กล้องไม่ช่วยกูทำมาหากินอ่าต้นอ่อนแห่งความรัก จะงอกออกมาจากดินมึง และเนี่ยพอกูให้โฟกัสมึงก็โฟกัสก็จนลืมกูไปเลย หอยหลอดมากค่ะขอบคุณนะหนูอ่า ช่วยกันหน่อยเนาะมีกันอยู่แค่นี้ นี่ฉันอยากได้อันนี้มาก ต้นรักกำลังเติบโต feel feel นั้นเนี่ยดู น่ารัก น่ารัก ใครใส่ก็น่ารักเข้าใจไหม นี่เนี่ยดูเป็นคน cute ขึ้นมาเลยเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ถ้าสมมุติเรายกโคนผมเสร็จแล้วบรอบอ่า โคนผมเสร็จแล้วเราอ่อมเรายกโคนผมก่อนเพราะเรากลัวอ่อมใช่ไหม นี่แล้วเราก็แบบ นี่ตรงนี้นะวิ เข้ากับธีมนี่ธีมสวนธีมอะไรใช่ไหม น่ารัก อืม ใจอะอยากจะติดในงานมากติดเดี๋ยวนั้นเลยอะ แต่ก็เกรงใจเราไปในนามของสื่ออะ สื่อสารมวลชน สื่อสารมวลชนนะต้องทำหน้าที่ก่อนไม่ได้ จะมาติด จะสัมภาษณ์ก็จะสัมภาษณ์จะมาติดอันนี้อยู่มันก็แบบเอ้ยเดี๋ยวก็ให้ติดแต่แบบอดใจไว้ก่อน นี่บัตรสื่อ บัตรสื่อนะ สื่อสารมวลชนจิตสัมภาษณ์ ริวจิตสัมภาษณ์ไม่ใช่ เลือดบัง มีอะไรให้โชว์อีก นี่ ป้ายที่ฉันทำเองนี่กระดุม เป็นกระดาษแข็ง ฉันนั่งระบายสีอยู่เมื่อคืนแก แล้วฉันก็แปะเทปใส่ลงไปนี่กระดูฉัน modify เองนะเอากระดาษแข็งมาดาม กระดาษกล่องมาดาม อันเนี้ยปริ้น เอ สี่ มาจากเครื่องปริ้นขาวดำปริ้น เอ สี่ มันปริ้นขาวดำใช่ไหมแล้วฉันก็เอาสีไม้อะระบายแกดู สีไม้ระบายแอปแอว่าเป็นสีน้ำเห็นไหม สีไม้คอลีนนะคะเข้าได้ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงกลุ่ม target นะ อาจจะไม่ตรงกลุ่ม target คนฟังนะแต่เข้าได้คือเราไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วฉันก็เอาอย่างเงี้ย แปะกับขา อย่างนี้ แล้วเตี้ยกว่าใครเพื่อนเลย คือในนั้นนะมีสื่อประมาณแบบ อุ้ย สามสิบสี่สิบสำนักเมื่อเยอะแบบป้ายอะขึ้น แล้วของกูเตี้ยสุดเลยของกูแบบเตี้ยสุดแล้วเป็นอย่างนี้ เป็นทำเองเป็นทำเองเลิศ
ท่านผู้ใช้บริการสวนจตุจักรโปรดทราบ
ๆอ่า ประกาศแหละ นี่
สวนจตุจักรเปิดให้บริการประชาชน
คือทาสีเองอะไรเองแล้วทุกคน
เข้ามาพักผ่อนและออกกำลังกายทุกวัน
คือแบบ อิงฟ้าก็ทัก
ระหว่างเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที
น้อยเปิ้ลมิมก็ทัก อันนี้
ถึง
แบบดูอี้อย่างวะ
สองนาฬิกา ขอความร่วมมือท่านที่เข้ามาใช้บริการภายใน
ทักแบบ Eve KK อะไรอะไรวะเนี่ย
ปฏิบัติตามระเบียบและข้อกำหนดการใช้สวนสาธารณะ
แล้วป้ายไม่เหมือนชาวบ้าน ทุกคนทัก
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด
สี่คู่ทักทักทักกัน
คัดแยกขยะตามประเภท
มันแบบ เดี๋ยวแกต้องไปดูคลิปเต็มที่ฉันถ่ายมา
และนำไปทิ้งในถังขยะที่ทางสวนสาธารณะจัดไว้ให้
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดให้ให้ทีมงาน proof ก่อนแล้วเดี๋ยว
ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามดื่มเครื่อง
เดี๋ยวลงให้ดูแกตลกมากเขินมาก
แอลกอฮอล์ ห้ามนอนในศาลาพักผ่อนและม้านั่ง
คือเวลามันผ่านไปเร็วเนาะความสุขอะเนาะ
ห้ามห้อยหัวกิ่งไม้หรือดอกไม้ภายในสวน
แป๊บเดียวมานั่งจก ข้าวเหนียวอุ๊ย
ห้ามนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายภายในสวน
ข้าวเหนียวไก่อยู่จัดจักแล้วอะ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่นสุนัขแมว
คิดถึงเขาละ
เข้ามาภายในสวน
ชีวิตติ่งติ่ง
ยกเว้นพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครจัดไว้ให้
เนี่ยอาหารอาหารมื้อกลางวันแต่เอามากินตอนเย็น
ห้ามให้อาหารนกโดยเด็ดขาด เนื่องจากมีความเสี่ยงตามกฎหมาย
เขาบอกว่าห้ามให้อาหารนกแต่กูไม่ได้ให้นะ
หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
จริงๆคนเดียวเลือนๆเลยไม่มีเมตตาเลย
ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ให้นะคะห้าพันบาทไม่ไม่ได้ปรับนะคะ
หรือทั้งจำทั้งปรับ และขอความร่วมมือผู้ใช้บริการ
เขาบอกเขาจะปรับห้าพัน
ไม่เดินไปที่เรียงหน้ากระดาน เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งเฉี่ยวชน
ไม่ได้ให้อาหารนก
หรืออาจเกิดอุบัติเหตุได้
ให้อาหารตัวเองอย่างเดียวเลย
สำหรับท่านที่นำรถเข้ามาจอดในลานจอดรถ
ไก่เยอะว่ะ
กรุณาปิดล็อกประตูให้เรียบร้อย
อันนี้อกไก่หน้าปากซอยแก
ไม่ควรนำทรัพย์สินมีค่าวางไว้ในรถ
นั่นแหละมาเมาส์มอย recap กันทั้งวันเนี่ยวันเนี้ย
กรณีจอดรถซ้อนคัน กรุณาปลดเบรกมือและเกียร์ไว้
แต่วันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนทุกคนนะ
เพื่อให้รถคันด้านในขยับออกได้
เป็นตัวแทนทุกคนที่เป็นลูกช่องเรา
สำหรับรถจักรยานยนต์ โปรดอย่านำของมีค่าวางไว้ที่รถ
ฝากคำถามกันมาอะไรเงี้ย เป็นตัวแทนของติงแล้วกัน
หรือใต้เบาะรถ
เนาะ
เพื่อป้องกันทรัพย์สินสูญหายจากมิจฉาชีพ
เอาล่ะ วันนี้ จะขอกินต่อให้มัน
และช่วยกันรักษาความสะอาดในลานจอดรถด้วยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องต่อ
สวนจตุจักรขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
ไปตัดคลิปต่อ
ขอบคุณค่ะ
คลิป react ไม่ได้ตัดบรีเจอกันนะ